ตอนนี้น้องคุณมาถึงสวนนงนุชแล้วไปดูไดโนเสาร์ไหมไปไหมไปเดี๋ยวพ่อพาเข้าไปข้างในเนาะ อุ้ย ไดโนเสาร์ข้างในเยอะมากเลยลูกตอนนี้คุณอยู่ที่สวนนงนุชพัทยาเดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน มีคนไหมเนี่ยโอ้วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แดดร้อนนะแดดร้อนไหม ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้น้องคุณอยู่ที่สวนนงนุชนะครับกำลังจะเข้าไปเลย หน้ากากให้ลูกก่อนหน้ากากใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากากก่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะตอนนี้น้องคุณอยู่ที่สวนนงนุชพัทยาโอ้ยมาดูรถก่อนเลยลูกโอ้ยห้ามเข้าไปลูกอันนี้เขาห้ามเข้าไปให้ดูข้างนอกครับ ห้ามเข้าไปนะ เดี๋ยวพ่อพาไปดูไดโนเสาร์ข้างในนู่นน่ะเยอะเลยนะไปดูไดโนเสาร์ไหมเดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนเดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ คุณวิ่งใหญ่เลยครับคุณวิ่งใหญ่เลย
ไหนหนูจะไปทางไหน
ตอนนี้น้องคุณอยู่ที่สวนนงนุชนะครับตอนนี้จะไปดูไดโนเสาร์ โอ้ยไดโนเสาร์มีหลายตัวเลยไปวิ่งเลยไป คุณวิ่งไปแล้วคุณวิ่งไปแล้วโอ้โหเอาตัวไหนก่อน โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆงั้นเลยโอ้ย ไหนดูทางนู้นนี่นู่นเดินทางนู้นลูกนี่อยู่ทางนี้ นี่ทางนี้ก็มีเยอะเลยไปวิ่งไปดูดิ ชอบตัวไหนหนูชอบตัวไหนลูกโอ้โหคุณจะปีนอย่างเดียวเลยโอ้ไปไหนไปไหน <laughs> ทางนี้ไปไม่ได้โอ้โหตอนนี้คุณวิ่งไปแล้วคุณวิ่งไปแล้วจับตัวไหนคุณวิ่งมาจับขาอีกเหมือนเดิมมาจับขาจับขา ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ใหญ่กว่าใน YouTube ไหม โอ้คุณจับขาอย่างเดียวอะจับให้เต็มที่เลย ระวังล้มนะเอาไว้จับปะวะ โอ้ตัวนี้คุณปีนใหญ่เลยปีนใหญ่เลยจับขาทุกตัวเลยตอนนี้ คุณวิ่งไปจับขาทุกตัวเลย
วายุแรปเตอร์ป่ะ
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปตัวใหญ่แล้ว
สยามแรปเตอร์
โอ้โหคุณทำอะไรลูกโอ้โหคุณดูดิมันจะจับขาตัวไหน โอ้คุณวิ่งมา
จับขาก็ยังดี
จับขา <laughs> จับขาทุกตัวเลยไหมเหมือนจับมืออะ แต่ไม่ใช่จับมือลูกจับขา ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในข้างในมีเยอะเลยวันเนี้ย ดูทั้งวันแน่วันเนี้ยคุณ ดูทั้งวันตัวนี้จับไปแล้วไงลูก คุณจะจับขาเหมือนเดิม
นี่ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ไปเร็วเร็วเร็วแม่พาไปดูข้างใน
ตัวเล็กนี่
พาไปดูข้างในไหมเร็วเร็ว ที่สวนนงนุช เขาบอกว่ามีไดโนเสาร์ปูนปั้นที่เยอะที่สุดในโลก วันนี้คุณมาครั้งแรกเลย ขึ้นไปทำอะไรขึ้นไปทำอะไรจับขาจับขาคุณชอบจับขาไดโนเสาร์ ลงมาเสร็จแล้วลูกจับแล้วก็ลงมาเลย มา ชอบไหม ชอบไหมครับตอนนี้น้องคุณตื่นเต้นใหญ่เลยจับทุกตัวเลยตอนนี้โอ้โหวิ่งอย่างเดียวเลยครับวิ่งอย่างเดียวเลย เดี๋ยววันนี้คุณจะพาเพื่อนๆไปดูไดโนเสาร์ที่สวนนงนุช ไป ด้านไหนลูกไปไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนไปเลย วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับวันนี้ ไปเลย โอ้ไดโนเสาร์เยอะมากเลยที่สวนนงนุชจับหน่อยจับขาหน่อยเลยคุณจับขาหน่อยแล้ว
จะปาก
จับ เดี๋ยวคุณนี่จะเข้าไปด้านในแล้วข้างในนี่เข้าไปข้างในนี่ นี่เข้าไปเลยโอ้โห ตอนนี้น้องคุณจะพาเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ด้านในอากาศไม่ร้อนนะครับด้านในอากาศไม่ร้อนโอ้โห มีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์เลย เป็นไงตัวนี้ปากอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นสบายนี่เข้าไปนี้ลูกเข้าไปนี้เลยนี่นี่นี่
นี่แหลมไหม
นี่เดินเข้าไปข้างในนู่นนู่นนู่นหนูทางในก็มี ด้านในก็มีนะ โอ้เร็ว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 เดี๋ยวคนดูไดโนเสาร์ตรงนี้ก่อน โอ้โหคนวิ่งอย่างมีความสุขเลยตอนนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีเสาเลยลูก ตอนนี้คุณวิ่งอย่างเดียวเลยครับไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนดีเอาไปเลยลูกมันมีรถประมาณเนี้ย โอ้มีช้างตัวจริงด้วย
เฮ้ยพาวันไล่ขิงด้วย พาวันไล่ขิงนะแม่
ไปตอนนี้ใช้กล้องมือถือนะครับถ่ายมือจะสั่นหน่อย ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูช้างเอาวิ่ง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 
หาทุกว่า
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อนทุจ้า วันนี้น้องคุณจะได้ดูช้างตัวจริงครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลยนะลูกนะ ไปคุณจะได้ดูช้าง
ที่นั่นมันมีลิงช้าง
ดูช้างตัวจริงเลย ช้างช้าง ไปดูคิงคองหน่อยเร็วไปวิ่งเลยดูคิงคอง นี่คิงคองไม่ดูคิงคองอ่ะนี่คิงคองไปดูไหม คิงคองคิงคองตอนนี้คุณกลัววิ่งไปแล้ว ไปดูข้างในเลยมีเสานี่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 ตัวอะไรนี่ โอ้ตัวอะไรเนี่ย นี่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 ไดโนเสาร์เสามีปากแหลมๆด้วยเนี่ยเหมือนจระเข้เลยแต่เอามือจับดูสิ จับดูสิ จับไหม น้องจับนี้ตัวอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรวะเนี่ยนี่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 โอ้ย ตัวนี้น่ารักกับคุณนี่ น่ารักนี่ฟันแหลมๆเลยเนี่ยฟันแหลม ฟันแหลมฟันแหลม โอ้ตัวนี้นี่ก็น่ารักตัวเนี้ย ตัวนี้ก็น่ารัก ไปมีเสาไหมนู่นน่ะตัวอ้วนน่ะเสาอะไรน่ะไดโนเสาร์ตัวนี้มันอ้วนๆเนี่ยตัวนี้ลูกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไหนตัวนี้ไม่เห็นมีฟันเลยเนี่ย ตัวนี้ไม่มีฟันเลยตัวนี้ชื่ออะไรนะนี่ชื่อมัน อันนี้ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ไป ตอนนี้คุณกำลังจะไปดู ไม่รู้ว่ายีราฟหรือเปล่าตัวสีฟ้า อันนี้มันคล้ายๆกวางนะครับแต่ว่ามันตัวสีส้มน่าจะทำจากไม้ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น คล้ายๆยีราฟแต่ว่าสีฟ้าแล้วก็มีรูปช้าง ตอนนี้น้องคุณกำลัง จะไปดู คล้ายๆว่าแหล่งไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ของแท้แล้ว โอ้คุณตื่นเต้นอย่าร้องเลยร้องเลยตอนนี้คุณร้องเลย โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก เดี๋ยวลงไปตรงนี้นิดนึงก่อนลงไปได้ลงไปได้ โอ้โห ตอนนี้เราถึงสวนไดโนเสาร์แล้วตรงนี้เป็นแหล่งไดโนเสาร์เลย โอ้โห คุณ bye bye ก่อน bye bye ตอนนี้คุณตื่นเต้นเลยครับตอนนี้คุณตื่นเต้นเลย ระหว่างทางไปไดโนเสาร์เจอหมูป่าโอ้ยหมูป่า หมูอุดอุด
หมูร้องไง
จับ หมูร้องไง อุดอุดโอ้ไประหว่างทางลูกไป เจอหมูป่า ตอนนี้น้องคุณอยู่ที่ดงไดโนเสาร์แล้ว มีเสียงร้องของไดโนเสาร์ด้วยครับตอนนี้ ลงซ้ายลงทางไหนดิ อ๋อนี่ตรงนี้เหรอได้เนี่ยหรือว่าไง ลง คุณกำลังจะลงไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในสวนไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์เยอะมากเลยคุณรอพ่อด้วยลูก เฮ้ยมึงไม่รอเลยวะนี่โหมีเยอะเลยเนี่ย ไหนหนูเอาตัวไหนหนูชอบตัวไหน โอ้โหถูกใจมากครับตอนนี้คุณถูกใจมากเลย ไหนหนูชอบตัวไหนลูก จับขายังอ่ะ จับขายัง โอ้ไดโนเสาร์สวยๆเลยครับไดโนเสาร์เยอะมากเลยตอนนี้ นี่เป็นทางเดินเข้าไป มีหลายสายพันธุ์ ไประวังระวังระวัง คุณจะจับขาเหมือนแบบว่าจับมือ ไปเดินเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยวันนี้เป็นวันของหนูลูก โอ้ ตอนนี้น้องคุณไม่รู้ว่าจะชอบตัวไหนดีตอนนี้ ชอบตัวไหนแล้วชอบตัวไหน นี่ตัวอะไรนี่ นี่ที่บ้านหนูมียัง ฮะ
ตาม
ที่บ้านตอนนี้คุณอยู่ที่หุบเขาไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชไปดูกันเลยมานี่เลยนี่ เดี๋ยวพ่อพามาดู นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ เอาไหม อันนี้นกบินได้นะ โอ้นี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยนะ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยเอาไหม โอ้ยนี่ตัวเล็กน่ารักจับ ไหม จับไหม เดี๋ยวเข้าไปข้างในนี่โอ้ยนี่มีไดโนเสาร์เยอะเลย ตอนนี้คุณบอกเมื่อยแล้วให้พ่ออุ้มอย่างเดียวเลย งอแงแล้วนี่ โอ้ นี่จับก่อนจับก่อน จับไหม ตัดไปดูไดโนเสาร์ เยอะเลย เนี่ย เดินไหมเดินไหม เดินไหม ไม่เดิน โอ้นี่จับตัวนี้นี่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  นี่ โอ้ โหนี่มันตัวอะไรเนี่ย ไหนดูดิจับปากดิ ว้ากัดไหมกัดไหม ไม่กัด กัดไหม โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ มันชื่อตัวนี้ป่ะเนี่ย
เออตัวเนี้ยแหละ
ตัวนี้เซอราท็อปนี่ตัวนี้มี มันเหมือนแรดเลยตัวเนี้ยเนี่ยมีเขาด้วย คุณบอกว่าไม่เอา
แบตเธอจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ว่าจะกดถ่ายหรือว่าตอนนี้ถ่าย โอ้นี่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 ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย อินโดซูคัส น่าจะมาจากประเทศอินโดนีเซียมันชื่ออินโดซูคัสใช่ไหม จับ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 ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเลย โอ้ จับจับจับ ตอนนี้น้องคุณงงอยู่ครับตอนนี้งงอะไรลูก งงงง งงอยู่ งงอยู่ ตอนนี้อยู่ที่หุบเขาไดโนเสาร์ตอนนี้ไดโนเสาร์เยอะมากตอนนี้ปล่อยคุณงงไปก่อน มันเป็นอะไรวะปวดขี้วะ <laughs> ไดโนเสาร์เยอะมากไดโนเสาร์เยอะมากมีหลายสายพันธุ์ ตัวอะไรลูกตัวอะไรตัวนี้ชื่อตัวอะไรหนูจะจับอะไรอ่ะ หนูจะปีนเหรอปีนได้ไหม ปีนปีนคุณอยากปีน โอ้ตัวนี้น่ารักจังเลยเนี่ยชื่อตัวอะไรนะ จับขายังลูกคุณจับขายัง คุณสนใจตัวนี้มากเลยจุ๊บไหมลูก จุ๊บเปล่า โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะเริ่มวิ่งแล้วตอนนี้คุณเริ่มวิ่งแล้วครับตอนนี้ไปเอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน คุณบอกเอาตัวไหนดีนะ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเอา
ถ้าแม่พอแบ่งอ่ะ
ไม่ได้เอาสายชาร์จมาเอาวิ่งไปวิ่งไป โอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยเหมือนจระเข้เลยนะเนี่ย โอ้โหตัวนี้เหมือนจระเข้เลยไหมเหมือนจระเข้เลยโอ้ จับขาจับขาคุณบอกจับขาอย่างเดียวตอนนี้จับปากระวังกัดนะกัดไหมไม่กัดไม่กัดคุณบอกว่าไม่กัดครับพ่อ ปีนปีนตอนนี้คุณปีนอย่างเดียว โอ้กลัวไหมไม่กลัวเลยนะ คุณบอกไม่กลัวเลยไหนตาอยู่ไหนไหนตาอยู่ไหนตาอยู่ไหนลูก ตาไดโนเสาร์อยู่ไหน ทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรลูก ฮะ เอาอาหารให้ไดโนเสาร์กินเหรอล่ะให้ไดโนเสาร์มามัม หืม คุณสนใจตัวนี้มากเป็นพิเศษ เนื่องจากเอาอาหารให้ไดโนเสาร์กินได้ เจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งปากเหมือนนกแก้วเลย ไอ้มันไปอีกแล้ว <laughs> มันไปอีกแล้วไปพ่อพาไปดูตัวอื่นบ้างไปคุณ ไปหาแม่เลย ตอนนี้คุณเดินไปที่ไหนก็เจอแต่ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยไดโนเสาร์เพียบเลยโอ้นี่ปลาฉลาม ตอนนี้ยังอยู่ที่หุบเขาไดโนเสาร์อยู่ไดโนเสาร์มีหลายสายพันธุ์มากตอนนี้ นี่ชื่อตัวอะไรเนี่ยโอ้โห โกจิลาซอรัสนี่ตัวนี้ คุณวิ่งไปหาแม่ตอนนี้คุณวิ่งไปหาแม่คุณไดโนเสาร์เยอะไหม ไดโนเสาร์เยอะไหมลูก คุณไม่พูดอะไรเพราะว่าไดโนเสาร์เยอะมาก คุณ ตอนนี้คุณเดินดูไดโนเสาร์ต่อเนื่อง ตอนนี้คุณอยู่ที่หุบเขาที่มีแต่หินนะครับตอนนี้ เอาวิ่ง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 จับมันเลยจับมันเลยวิ่งเล่นกับคุณครับตอนนี้วิ่งเล่นกับคุณ <laughs> ระหว่างเดินกลับคุณเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง โอ้ยตัวใหญ่สองตัวเลยลูกมาดูดิมันชื่อตัวอะไรเนี่ยอย่าลงไปนะเดี๋ยวหล่นอย่าลงไปมานี่ มานี่ดูดิดูดิ ดูดิดูดิ เดี๋ยวพ่ออุ้มคุณไป คุณข้ามมาแล้วครับตัวนี้ หมวกเราตัวนี้ชื่อไทโรโนโททัน ไม่รู้ประเทศใดน่าจะเยอรมัน โหจับหางจับหางคุณบอกจับหางได้ไหมครับผมไป จับหางมาจับหาง ถึงไหม ถึงไหม ว้ายคุณไม่ถึงตัวเตี้ยแต่เราน่ะ ตัวเตี้ยเลย ไปคุณไปจับขาดูสิจับขาตัวนี้หน่อยลูกไป จับขาจับขา เร็ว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  ไหนตัวนี้ยังไม่จับขาเลยโอ้ตัวนี้น่าจะเพิ่งทำเสร็จสวยมากเลยตัวเนี้ย โอ้ดูฟันเยอะมากเลยฟันยังครบอยู่เลยเนี่ย มันอยู่สูงลูกพ่ออุ้มไม่ได้ตัวนั้นอะ อุ้มไม่ได้หรอก หางมันสูงเกินไป
ไงตรงนั้นแน่เลย ใช่หรอ
เอาไปตอนนี้คุณกำลังจะข้ามสะพานไป ดูม้าลายโหม้าลายเยอะเลย ไปเลย ไดโนเสาร์คอยาวก็มีเสือด้วยนะ
เขาก็มีให้อาหารสัตว์
มีม้าลายด้วยโอ้ย ข้างล่างมีอะไรบ้างเนี่ย มีนกฮูกด้วยนะ มีปลาด้วยเนี่ย เยอะเลย
ไปทุกคน
ตอนนี้ข้ามสะพานมีม้าลายเยอะเลยโอ้คุณวิ่ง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 ว้าวิ่งไม่ได้ลูกพ่อต้องจับก่อนนะลูกเดี๋ยวหล่นนะเดี๋ยวหล่นเลยนี่โอ้ม้าลายเยอะเลยนะม้าลายเยอะเลยหล่นหล่นหล่น โอ้ไม่หล่นเว้ย